การเสี่ยงดวงครั้งนี้แหละจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมนุษยชาติเคยสัมผัสมา ก็ต้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม Defense of the Ancient หรือว่า Dota ทูอีกแล้ว ก็กลับกันอีกแล้วนะฮะสำหรับช่วงเวลาที่บาบูมรู้สึกเจ็บปวด เจ็บเหมือนโดนอะไรทิ่มแทงดวงใจ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะเป็นอีเวนต์ใหม่สำหรับเกม Dota ทูนะครับนั่นก็คือ The International สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง นี่เลยกดเข้าไปโอ้โห ก็เป็น The International Battle Pass นะฮะหรือว่าหนังสือของ ที ไอ เจ็ด สำหรับเกม Dota นั่นเองนะฮะก็จะมาทุกๆปีนะฮะสำหรับ ที ไอ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะฮะและเงื่อนไขของการได้กล่องในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปเติมแล้วเราก็จะไปซื้อเปิดเลยนะครับเราไม่ได้นะครับก็คือเราต้องทำการเติมเลเวลหนังสือก่อนนะฮะถึงจะได้เป็นทางด้านของกล่องเนี่ยมาใช้ ซึ่งแน่นอนครับว่าการเติมหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้กล่องเลยนะฮะเราต้องดูด้วยครับว่าระดับเลเวลไหนเนี่ยเราจะได้กล่องเห็นไหมฮะสังเกตว่าเลเวลสามสิบสี่ก็จะได้กล่องหนึ่งแต่ว่าต้องเติมอีกตั้งหลายเวลนะครับแล้วกว่ามันจะเป็นเลเวลสี่สิบหกเนี่ยเราก็จะได้อีกกล่องหนึ่งนะครับนะแล้วก็หลังจากเลเวลสี่สิบหกเป็นต้นไปนะฮะสังเกตไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมาถึงเลเวลตั้งแปดสิบกว่าจะได้อีกกล่องหนึ่งก็แน่นอนครับนะตอนนี้บ่าวบูมอยู่ที่ระดับสองร้อยแปดสิบหกนะครับก็ทำการเติมไปทั้งหมด สี่พัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาทได้กี่กล่อง สิบสาม กล่องไอ้สัสซึ่งแน่นอนนะครับนะว่าไอ้กล่อง The International สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ได้มีแค่กล่องเดียวแม่งมันมีทั้งหมดสามขั้นแต่ว่าไอ้ขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ยมันยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับนะตอนนี้มันอัปเดตแค่กล่องแรกเท่านั้นก็คือกล่องขั้นหนึ่งบ่าวบูมก็เลยจะมาเปิดไปด้านหลังของกล่องขั้นหนึ่งเลยละกันมาเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยนี่โอ้โห แม่เอ้ยแม่แต่อันนี้แบบมาอลังการเหลือเกินไอ้สัสก็ขออธิบายกันอีกครั้งเลยนะครับสำหรับกล่อง The International สองพันสิบเจ็ด หรือว่ากล่อง Immortal เนี่ยของทุกชิ้นที่ได้นะครับจะสังเกตได้ว่าจะเป็นระดับ Immortal หมดเลยนะฮะก็คือไอ้เจ้าพวกของพวกนี้เนี่ยเมื่อเราทำการสุ่มแล้วก็ได้มันมาแล้วทำการสวมใส่นะครับ skill ในเกมนะครับจากปกติเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนะครับนะซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้ากล่อง Immortal ที่บ่าวบูมกำลังจะเปิดเนี่ยของที่เราจะได้เนี่ยมันจะเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งของตัวละครเท่านั้นนะครับก็คือมันไม่ได้แบบให้เป็นเซตนะมันมันให้แค่ชิ้นส่วนส่วนเดียวก็ดูจากรูปแรกก็จะสังเกตได้ว่าสมมุติว่ากดที่ sniper นะฮะก็จะเห็นว่าไอ้เจ้า sniper เนี่ยมันมันก็จะเป็นแบบว่าดีไซน์ปกติของมันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ได้ก็คือส่วนหลังของมันนะที่เป็นไอ้ลูกเป็ดโง่ๆนี่แหละนะครับเช่นเดียวกับ Crystal Maiden ฮะนี่ก็เป็นรูปแบบปกติของมันนะครับแต่ที่ว่าไอ้ตรงปลอกคอของมันที่มันเป็นคริสตัลนี่แหละนะฮะก็คือเราจะได้แค่ชิ้นส่วนส่วนเดียวเท่านั้นนะครับนะแต่ก็อย่างว่าครับเกมนี้นะฮะก็สามารถเอาชิ้นส่วนส่วนนั้นเนี่ยไป mix กับเซตอื่นๆได้คุณจะเอาไอ้เซตนี้เนี่ยไปผสมกับเซตอื่นๆที่เปิดได้จากกล่องอื่นก็ได้นะครับนะไม่มีใครว่านี่แหละคืออิสระของเกม Dota ทูนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวบาบูก็จะมาอธิบายแต่ละส่วนของเซต Immortal ละกันนะครับสำหรับเรื่องเอฟเฟกนั้นใครที่อยากจะเห็นเอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะครับให้ทำการพิมพ์ว่า ที ไอ เจ็ด Immortal Dota ทู นะครับนะแล้วก็ทำการกด Enter ลงไปเลยนะครับก็จะมีเป็นทางด้านของฝรั่งนะครับนะหรือว่าคนทำคลิปอื่นๆเนี่ยทำการรีวิวพวก skill ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปของ Immortal อันนี้แล้วก็สามารถไปกดดูกันได้เลยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวบาบูก็จะมาอธิบายเป็นทางด้านของแต่ละส่วนของฮีโร่แล้วกันนะครับเริ่มจากตัวแรกเลย Bristleback นะฮะก็จะสังเกตได้ว่าส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือส่วนหัวนะครับเหมือนกับมีเป็นทางด้านของเครื่องที่ว่าปล่อยเมือกสีเขียวๆออกมานะครับแล้วก็ตรงบริเวณตรงหัวนะครับก็จะมีเป็นส่วนเขานะครับจิกจัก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  และดูเหมือนอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะก็คือ Monkey King นะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือพลองของเขานะฮะจะสังเกตได้ว่ารูปร่างนี่มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งแม่เอ้ยแม่รูปร่างนี่ใช่เลยใช่เลย เห็นได้ตามกำแพงห้องน้ำโรงเรียนทั่วไป แล้วก็สำหรับตัวต่อไปนะฮะนั่นก็คือโบรนนะครับหรือว่าคลิงนั่นเองนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือเป็นไหนะเป็นไหเป็นไหที่ใส่ธนูเอาไว้นะเหมือนธนูใส่ไว้ในกองไฟนะฮะสังเกตได้ว่าจะมีลูกธนูนะครับสีแดงๆอยู่ในกองไฟนะฮะตัวต่อไปฮะ Crystal Maiden นะครับนะหรือว่าสาวสวยหิมะของเรานะครับ Do you want to build snowman สิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับก็แน่นอนนะฮะก็เป็นทางด้านของชุดคลุมนะครับที่ว่ามีคริสตัลออกมานะครับนะสมชื่อ Crystal Maiden จริงๆนะฮะแล้วก็ส่วนตรงกลางหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับลูกแก้วนะครับแล้วก็พันด้วยโบนะครับถือว่าน่ารักดีนะฮะสำหรับ Maiden ตัวนี้ตัวต่อไปนะฮะนั่นก็คือ Sniper นั่นเองนะครับหรือว่านักยิงหลอยของเรานะฮะอย่าสังเกตได้ว่านะครับตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนกับเฮียอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ทำไมมันมีเป็ดอยู่สองอันด้วยไอ้สัตว์นะก็จะเป็นไปทางด้านของเป็ดนะครับนะสองตัวเป็นเหมือนเป้าเป็ดนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นเหมือนกับเชือกหรือเปล่าเหมือนกับเป็นรอกอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นผ้าคลุมหลากสีนะครับแล้วดูไปดูมาเหมือนกับพวกคณะละครสัตว์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับนะแล้วก็ตัวต่อไปนะฮะก็คือนี่เลย Lifestealer หรือว่าแหนกนั่นเองนะฮะสังเกตได้ว่าดีไซน์เนี่ยแบบโอ้โห โคตรจะเท่เลยสัตว์นะก็จะเป็นทางด้านของเกาะหลังนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นสีแดงนะเป็นประกายไฟสีแดงเห็นไหมฮะจะเห็นว่ามีประกายไฟเนี่ยโผล่ออกมานะครับแล้วก็ตรงส่วนหางของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหล็กทั้งท่อนเลยนะครับแล้วยาวลงมานะครับก็ถือว่าทำมาได้แบบว่าดุดันดีนะครับบวกกับหน้าตาอันแบบ <laughs> สยองขวัญของมันเนี่ยก็ถือว่าเข้ากันมากๆเลยสำหรับเซตตัวนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Broodmother นะครับหรือว่าแมงมุมนั่นเองแม่แมงมุม <laughs> ไอ้เหี้ย เห็นแล้วสยองขวัญไอสัตว์เผามันทิ้งซะนะตรงทางหน้าของส่วนตูดนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเป็นเหมือนกับไข่แมงมุมนะฮะแบบยึกยือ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 นะครับแล้วก็มีลูกแมงมุมสามตัวนะครับวิ่งไปวิ่งมา <laughs> แม่เอ้ยแม่ดูหน้าตามึงสิคาวาอี้ได้สุเน่ <laughs> นะก็ถือว่าทำมาได้น่าเกลียดทุกเซตเลยนะครับสำหรับ Broodmother นะฮะน่าเกลียดไม่เคยเปลี่ยนแปลงถึงจะน่าเกลียดอย่างนั้นนะครับก็เป็นรางวัลหายากนะฮะรางวัลหายากว่าตัวต่อไปเนี่ยอยากได้ยิ่งกว่านี่เลยโอ้โหเหมือนกับเซตเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีทองแล้วก็เปลี่ยนจากปกติเนี่ยเป็นรางวัลพิเศษหายากมากนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าราคาแพงมากๆนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับพันนี่หมายถึงพันบาทจริงๆนะเออขายกันพันกว่าบาทจริงๆนะแน่นอนครับสำหรับเกมนี้นะฮะยิ่งสีทองยิ่งออร่าเยอะยิ่งแพงไม่รู้เหมือน ซี เอส จี โอ หรือเปล่าแบบลายมีดไงลายมีดลายมีดประมาณนั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายฮะอยากได้ที่สุดในโลกเลยคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ต้องได้ถ้าไม่ได้ดิเจ๊งนั่นก็คือนี่เลยครับสลากโอ้โห ผมกับเป็นชื่อสลักจริงๆนะสลักกินแบ่งรัฐบาลก็จะเป็นดีไซน์แบบเท่มากนะเป็นหน้ากากเหมือนกับหน้ากากนักโทษนะครับก็จะสังเกตว่ามีลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นใบมีดสามใบมีดนะฮะพร้อมกับมีเอฟเฟกต์เป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเหมือนกับจะเห็นแบบเป็นโซ่อยู่ใช่ไหมเป็นเป็นโซ่ที่พันธนาการเอาไว้อยู่นะฮะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรางวัลพิเศษหายากที่สุดเลยนะโอ้โหมีแบบหายากหายากมากนี่ยังหายากที่สุดอีกถ้ากูได้มาสักครั้งนี่รับประกันเลยกูจะชื่นอกหัวใจมากจะคืนทุนในทันที <laughs> โอเคครับมาหลังจากที่เราอธิบายกันเสร็จแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะเข้ากันสู่ช่วงเวลาแห่งของจริง <laughs> อย่างที่บอกครับบ่าวบูมซื้อมาทั้งหมดสิบสามกล่องซึ่งไอ้เจ้าสิบสามกล่องนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องได้ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวแรกเนี่ยเราต้องได้อยู่แล้วหลังจากหกกล่องแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นหก หนึ่ง หก สอง สิบสองแต่เราเป็นสิบสามกล่องก็จะเหลืออีกเจ็ดกล่องไอ้เจ็ดกล่องสุดท้ายเนี่ยถ้ากูไม่ได้บูทมาเธอร์สี่ตัวหรือว่าได้ไลท์เซลเลอร์สีทองสองตัวหรือว่าได้สลากหนึ่งตัวเนี่ยเรียบร้อยเลี้ยว <laughs> เรียบร้อยเลี้ยว <laughs> จริงแน่นอนเอาละหลังจากที่บ่าวบูมคำนวณเอาไว้หกกล่องแรกจะต้องได้หกตัวหน้าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยลูกมามา มามาเลยโอ้โหเบรกไปแล้วสัตว์มามามาไอ้เหี้ยมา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 โอ้โห คือไอ้กล่องแรกไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลามึงจะมามึงมึงช่วยอย่ามาแบบคู่กันแล้วค่อยหายไปได้ไหมมาทำหัวใจกูมันแป้วเอาล่ะทำการเปิดอีกชิ้นแม่งเลยมา มาเลยลูกมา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 ลูกมาเลยน้องมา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 โอ้โหสลากกูไปเลยสัตว์โอ้โห โอ้ยไม่ไม่โอ้ เฮ้ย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 มาเลยลูกมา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 สิวะมามา คือกูคำนวณเอาไว้ก็จริงแต่มึงไม่ต้องเป็นไปตามที่กูคำนวณก็ได้นะไอ้สัสลูกมาเลยสลักสลักกินแบ่งรัฐบาลสลักสลัก โถ่เฮีย เฮ้ยเฮ้ยมามาต้องมาแล้วกล่องนี้มาเลยลูกมาต้องมาแล้วสลักไล่เตียวเลอร์โอ้โหเฮีย ถ้ามึงจะเฮียขนาดนี้ถ้ามึงจะพร้อมใจกันหายไปขนาดนี้นะ <laughs> เจ็บใจเหลือเกินแปดกล่องสุดท้าย sniper เหลืออยู่ตัวเดียวที่มันเป็นไม่ใช่ของหายากนอกนั้นนี่หายากหายากมากหายากที่สุดยังไงมันก็ต้องมาแล้วผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกับเทศกาลตรุษจีนไงคนจีนจะจุดประทัดให้เสียงดังเพื่อขับไล่พวกสิ่งไม่ดีใช่ไหมพูดผีปีศาจเพราะฉะนั้นนี่เลยดังๆไปเลยเสียงดังๆโอ้ย มาเสียงดนตรีของเกมมันต้องมาแล้วล่ะน้องอย่างนี้อ่า เอาล่ะจัดไปเลยมา มาเลยมา มา ถอยหน้านัง เอาละในตอนนี้ก็ทั้งหมดก็เป็นไปตามที่เราคำนวณเอาไว้ <laughs> หกกองแรกไอสัตว์หกตัวแรกหมดเลย <laughs> ได้โปรดอย่าเป็นไปตามแผนที่กูวางไว้ได้ไหม กูขอร้องเลยสัสเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นของจริงเจ็ดกล่องสุดท้ายเนี่ยกล่องของกล่องที่เจ็ดกล่องแรกเดี๋ยวกูจะทำการเปิดและกดข้ามเลยคอยดูมันต้องมาอย่างแน่นอนเอาละนะสามสองหนึ่งไอ้กดข้ามเลยเป็นยังไง ว่าดาเกมคุยกล้วยเหย็ดแม่กล่องปีเปรตพอมึงเล่นในเกมปีเปรตอย่าไปไปได้ก็ไปเลยมึงเหย็ดแม่กูมาแก้ไปมึงจะได้หรือไม่ได้ไอ้เหย็ดพร้อมดอเกมกี่ยี่เหย็ดแม่ไปไกลๆเลยมึงปีเปรตว้าวพอมึงตายเกมเหย็ดแม่แน่จริงมึงไปกูที่ กูต้องด่ามึงก่อนใช่ไหมมึงถึงจะให้กู กูได้แล้วเว้ย มันเป็นไปตามที่กูคำนวณ หายากมาก โอ้ย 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 คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้เธอ เฮ้ยมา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 อย่างนี้ดิมีกำลังใจมาเลยน้องมามาเหย็ดแม่ไอเกมหัวดอยเกมปีเปรตเหย็ดแม่พอมึงตายปีเปรตกูด่ามึงนะเหย็ดแม่หัวกระดอกเกมดอยควายไอควายโอ้โห เหมือนรอบนี้นี่จะไม่ชอบคำด่านะ เฮ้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  มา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  มาว่ะ มันมาว่ะ กูนี่มันดวงดีจริงๆเลย ไม่ใช่แล้ววะอย่างนี้ไม่ใช่แล้ววะ แหมเอ้ยแหมหายากหายากมากมันออกมาแล้วอ่ะต่อไปนี่มันต้องหายากที่สุดแน่นอนมาเลยลูกลูกมาเลยมาเลย come on come on come on man come on come on come on เลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาโอ้ เฮ้ยขอขออีกขออีกนะขออีกได้โปรด <laughs> ได้โปรดได้โปรดขออีกขออีกนะขออีกขออีกขออีก <laughs> มาเลยมาเลยมาเลยลูกมาเลยมามามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามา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 โอ้โห กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้าย ไม่รู้จะดีใจไปไหนเนี่ย เปิดเลยชิวๆเลยชิวๆโอ๊ยสบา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 ยนี่นี่นี่เท้าคางดูเลยโอ้ยแม่เอ้ยแม่ได้อะไรก็ได้ไปเถอะสบายสบายชิวๆตอนนี้ชิวๆชิวๆโอ้ยช่างมันช่างมันอะไรก็ได้เธออะไรก็ได้ <laughs> เอ้ยเอ้ยดูสิสีทองสีทองค่ะสีทองค่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมบาบูต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่ากดไลค์กด subscribe นะบาบูก็ต้องขอบคุณขอบใจ สำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับนะเจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้แต่ว่ากูมีความสุขที่สุดในโลก